โครงงานนักเรียนช่างคิดประดิษฐ์เองได้ นวัตกรรม ชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียแบบสายพาน อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน นาวาโทอุทัยกันแก้ว หัวหน้าวิทยาการกองวิทยาการกรมช่างโยธาทหารเรือ และรักษาราชการหัวหน้าแผนกกำลังพลกองกำลังพลและธุรการ กองบังคับการ กรมช่างโยธาทหารเรือ ปัญหาสาเหตุ เนื่องจากกรมช่างโยธาทหารเรือ มีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านงานไม้ ทั้งในสถานที่และนอกสถานที่อยู่บ่อยครั้ง ปัญหาที่พบในการทำงาน คือการนำเครื่องขัดขนาดใหญ่ออกไปใช้งานไปสถานที่ต่างๆ นั้นเกิดความไม่สะดวกในการขนย้าย หรือการนำมาใช้งาน เนื่องจากเครื่องขัดที่มีอยู่เดิมนั้น มีน้ำหนักที่มาก ไม่สะดวกในการปฏิบัติงานในที่แคบ ในการทำงานพื้นที่แคบนั้น เครื่องที่มีอยู่เดิมไม่สามารถเข้าถึงได้ และการขัดผิวไม้ที่มีส่วนกลม และส่วนโค้งทำค่อนข้างได้ยาก ทางกลุ่มเจ็ดสหายได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงได้จัดทำโครงงาน ชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียมแบบสายพาน ที่มีขนาดเล็กพกพาได้สะดวก สามารถนำไปใช้ปฏิบัติงานในพื้นที่แคบได้ หรือการนำไปใช้ขัดผิวไม้ส่วนกลมและส่วนโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีราคาต้นทุนที่ถูกกว่าตามท้องตลาดทั่วไป การขัดไม้ในส่วนกลมและส่วนโค้ง การตัดไม้ที่ทำให้ผิวไม้ไม่เรียบ ต้องนำมาขัดให้ผิวเรียบ ขอบพื้นผิวไม้ไม่เรียบในแนวเดียวกัน ข้อเปรียบเทียบ ระหว่างชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียแบบสายพาน และอุปกรณ์ตามท้องตลาดทั่วไป จะเห็นได้ว่าชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียแบบสายพาน มีราคาต้นทุนที่ถูกกว่าอุปกรณ์ตามท้องตลาดทั่วไป อีกทั้งรูปแบบการใช้งาน และคุณสมบัติการใช้งาน ของชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียแบบสายพาน นั้นมีคุณสมบัติที่หลากหลายมากกว่าทำให้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้ที่ใช้อุปกรณ์ และยังมีน้ำหนักที่เบากว่าทำให้ผู้ใช้งานสะดวกในการพกพาอุปกรณ์ออกไปปฏิบัติงาน รายละเอียดโครงงาน วัสดุ หนึ่ง เหล็กขนาด หนึ่ง นิ้วคูณหนึ่ง นิ้ว สอง เหล็กแผ่น สาม ลูกล้อโพลียูริเทนจำนวน สาม ลูก สี่ สปริง ห้า น็อตสำหรับยึดลูกล้อ หก สายพานกระดาษทราย เจ็ด หินเจียไร้สาย แปด กล่องกันกระแทก ภาพแบบร่าง ภาพแบบร่าง สอง มิติและ สาม มิติ รูปแบบแปลนอุปกรณ์ที่นำมาสร้าง วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง นำอุปกรณ์ตัวล็อกหัวหินเจียนมาเชื่อมต่อกับขาสายพาน สอง นำเหล็กกล่องมาประกอบทำเป็นขายึด สาม นำสปริงมายึดระหว่างกลางเพื่อให้เป็นตัวล็อกสายพาน สี่ นำขายึดที่เตรียมไว้มายึดติดน็อตเพื่อใส่ตัวหมุน ห้า นำตัวล็อกหัวหินเจียนมายึดติดกับขายึดที่เตรียมไว้ งบประมาณวัสดุในการดำเนินงาน หนึ่ง เหล็กขนาด หนึ่ง นิ้วคูณหนึ่ง นิ้ว ราคา หนึ่งร้อย บาท สอง เหล็กแผ่น ราคา เจ็ดสิบ บาท สาม ลูกล้อโพลียูริเทนจำนวน สาม ลูก ราคา สามร้อย บาท สี่ สปริง ราคา ห้าสิบ บาท ห้า น็อตสำหรับยึดลูกล้อ ราคา ห้าสิบ บาท หก สายพานกระดาษทราย ราคา เจ็ดสิบ บาท เจ็ด เครื่องเจียไร้สาย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปด กระเป๋ากันกระแทก ราคา แปดร้อย บาท งบประมาณทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาท กลุ่มที่ สอง ขออนุญาตนำเสนอความก้าวหน้าโครงงานชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียมแบบสายพานดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประชุมวางแผนการทำงานผ่านระบบออนไลน์ สรุปผลได้ดังนี้ หนึ่ง ประมาณการค่าใช้จ่ายสำหรับทำโครงงาน สองพันสี่ร้อย บาทถึง สามพัน บาท สอง มอบหน้าที่การทำงานให้กับสมาชิกในกลุ่ม เลขที่ สิบเจ็ด ซื้อวัสดุอุปกรณ์ เลขที่ สอง สี่ สิบ ยี่สิบหก สามสิบสี่ และ สี่สิบสอง รอรับมอบวัสดุอุปกรณ์ และประกอบอุปกรณ์ สาม นัดหมายวันจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ นัดหมายวันดำเนินการประกอบอุปกรณ์ วันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ สิบเจ็ด จัดหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียมแบบสายพาน วันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ สอง สี่ สิบ ยี่สิบหก สามสิบสี่ และเลขที่ สี่สิบสอง รับมอบวัสดุอุปกรณ์ และดำเนินการประกอบชิ้นงาน ณ ปัจจุบันได้ดำเนินการประกอบอุปกรณ์ แล้วเสร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเหลือการเก็บรายละเอียดตามชิ้นงาน และจัดซื้อกระเป๋ากันกระแทกหากไม่มีข้อผิดพลาดคาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน วันที่ สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มที่ สอง ขอจบการนำเสนอความก้าวหน้าโครงงานชุดอุปกรณ์เสริมหินเจียมแบบสายพาน ขอบคุณครับ ประโยชน์ที่ได้รับ ข้อดีและประโยชน์ที่จะได้รับ หนึ่ง ราคาถูกกว่าตามท้องตลาด สอง สะดวกสบายในการขนย้ายอุปกรณ์ไปยังหน้างานได้รวดเร็ว สาม การบำรุงรักษาค่อนข้างง่าย สี่ สามารถใช้งานได้หลากหลายประโยชน์เช่นงานไม้งานพลาสติกงานเหล็กเป็นต้น ห้า ชิ้นตรงตามความต้องการของผู้ปฏิบัติงาน หก ในอนาคตสามารถนำไปต่อยอดได้ รายชื่อสมาชิก กลุ่มเจ็ดสหาย หนึ่ง จ่าเอกสัญญาแสนสุข เลขที่สอง สอง จ่าเอกจักรพันธ์อ่ำสุขเลขที่สี่ สาม จ่าเอกสุภดิษฐ์สุขสมาน เลขที่สิบ สี่ จ่าเอกธีรพงษ์ดอนชานนท์เลขที่สิบเจ็ด ห้า จ่าเอกทนพลคำพาลักษณ์เลขที่ยี่สิบหก หก จ่าเอกทองวันล่ำสันเลขที่สามสิบสี่ เจ็ด จ่าเอกสราวุธสว่างศรีเลขที่สี่สิบสอง ขอบพระคุณที่รับชมครับ